สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชื่นมื่นบ่าวสาวป้ายแดง ส่องบรรยากาศงานแต่ง พัคชินฮเย ชเวแทจุน หวานอบอุ่นละมุนสุดๆ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวป้ายแดงคนใหม่ของวงการบันเทิงสำหรับนางเอกซุปตาแดนกิมจิ พัคชินฮเย ที่วันนี้ 22 มกราคม 65 ได้ควงว่าที่นักแสดงหนุ่ม ชเวแทจุน เข้าพิธีวิวาห์สุดอบอุ่นเรียบง่ายที่โบสถ์แห่งหนึ่ง ในย่านคังดงกู กรุงโซล หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี โดยบรรยากาศภายในงานอบอวลไปด้วยความสุขแห่งรอยยิ้ม และความปลื้มปิติยินดี โดยมีเหล่าคนบันเทิง เพื่อนๆพี่ๆที่สนิท มาร่วมยินดีกับบ่าวสาว ระหว่างพิธีสาบานรัก พัคชินฮเย ก็พบว่าเธอร้องไห้ แต่เป็นหยดน้ำตาแห่งความสุข นอกจากนี้ยังมีนักร้องหนุ่มคลัช คยองซู และเฮยงกิ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกับพัคชินฮเย มาร่วมร้องเพลงยินดีกับบ่าวสาวเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ